เดี๋ยวแม่นั่งรอตัดไหมด้านนอกก็ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยวหูพับเดี๋ยวหมอเตรียมเตรียมน้องกลับให้เนาะแม่เนาะแล้วก็
ได้ค่ะ ค่ะได้
ยาวันนี้ก็คืออ่ายาฆ่าเชื้อค่ะก็คือหมอฉีดแทนแล้ววันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ค่อยเริ่มป้อนพรุ่งนี้แต่ยาตัวอื่นก็คือเริ่มป้อนเดี๋ยวเริ่มป้อนได้เลยนะคะ
อ๋อ ได้ได้ จ้ะ ค่ะได้ค่ะโอเคหิวเลยนั้นเพราะว่าร้อนหิวน้ำ
โอเค เอาอีกไหม เอาอีกไหม
หิวน้ำก็เลยนะเอาอีกไม่กินเลย โวยวายนะว่าร้อนแล้วจะกินน้ำ ความที่รีบแม่ก็ลืมเอาไอ้นั่นอะถ้วยน้ำใส่มาให้มัน ชุลมุนกว่าจะได้มา
เดี๋ยวน้องตัดไหมกันนะ
เออ ตัดไหมไปลูกไปตัดไหมนะ เออ เอาเตรียมมาตัดไหมอะคะ ไม่ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวพี่หมอมาไม่ต้องลงไปอย่ารู้มากหล่ะตา เดี๋ยวพี่หมอมาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเลย รู้มากนี่